พระเจ้าจึงอยากให้เราตั้งใจที่จะอธิษฐานให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ ตั้งอยู่ด้วยการที่ให้พระเจ้าปกครองหัวใจของเรา ยอมจำนนต่อพระองค์ ให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของเรา มีใจเมตตา มีความรัก มีความเสียสละ มีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้า นี่คือแผ่นดินที่จะมาตั้งอยู่ที่แท้จริง เพราะถ้าพี่น้องไม่ยอมจำนนนะคะ เอาความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่ ให้เนื้อหนังนำชีวิตทุกอย่าง ถ้าเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่ ถ้าชีวิตของเราเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่ เราก็ไม่แตกต่างจากคนที่ไม่มีพระเจ้า สิ่งสำคัญที่พระเยซูสอนก็คือ แผ่นดินของพระเจ้าตั้งอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่เริ่มต้นจากลูกของพระองค์ยอมจำนน หากใจไม่ยอมจำนน คำขอของเราอ่ะ มันจะวนที่เดิม คำว่าวนที่เดิมคืออะไรคะ มันคือเราเป็นศูนย์กลางของคำขอ ชีวิตของเราความต้องการของเราจะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลของคำขอทั้งหมดเลย แต่ถ้าเราได้รู้น้ำพระทัยพระเจ้านะคะ อ้นตั้งคำถามว่า พระเจ้าก็รู้อยู่แล้วว่ามนุษย์ต้องการอะไร ทำไมต้องให้อธิษฐานด้วย พระเจ้าก็รู้ความต้องการและความจำเป็นน่ะ พระเจ้าก็อวยพรเลยได้หรือไม่ สิ่งที่เจาะลึกเข้าไปก็คือ ใช่พระเจ้ารู้ เราเลี้ยงลูกเรารู้ว่าลูกต้องการอะไร อาหารสามมื้อพร้อมใช่ไหม เรารู้ว่าเขาต้องใช้จ่ายอะไร แต่บางครั้งการที่จะฝึกลูก ให้ลูกมีส่วนร่วม พัฒนาลูก เสริมสร้างลูกเป็นเรื่องที่สำคัญ พระเจ้าอยากให้เราร่วมในแผนงานของพระองค์ พระเจ้าอยากให้คำอธิษฐานของเราเนี่ยเป็นคำอธิษฐานที่รู้หัวใจพระเจ้า และเรามีส่วนในแผนงานนั้น